เดี๋ยวเราจะ มารีวิวตัวนี้กัน นี่ เดี๋ยวแกะเลย วันนี้มีของเล่นใหม่อีก มันเป็นตัวสไลด์ เดี๋ยวดูนะ เขาให้อะไรมาบ้าง หมดแล้วนะ ก็คือจะมี ถุงเท้าที่เอาไว้ใส่เท้า แล้วก็ตัวแผ่นสไลด์เรา เดี๋ยวเราจะแกะดูนะคะ มันก็จะมีตีนตุ๊กแกตรงนี้นะ เห็นปะ นี่ ไอตัวนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้คือด้านหน้า โอ้ย โอเค เราก็จะกาง ออกแบบนี้ ข้างนี้มันจะ มุดไม่ได้ นี่นะ มันจะเป็นแบบนี้ วิธีเล่น เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแผ่นสไลด์ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องใส่ ถุงเท้าที่เขาให้มาก่อน สวมทับรองเท้าเราเลย เพิ่มความลื่นให้กับ เรา <laughs> ให้ได้แหกมากขึ้น เสร็จแล้วมันก็จะลื่นเลยนะ นี่ ลื่นทันที เวลาเล่น ตอนนี้เหมือน มันลื่นแล้วเนี่ย เล่น น่ากลัวมากเหมือนกันนะ ทำเหมือนเราเล่นสกีใช่ป่ะ ต้องหัดเล่นอีกหน่อย แผ่นนี้กว้างซื้อแบบกว้าง140มานะ เวลาเขาเล่นสกีใช่ไหมเขาจะไถไปอย่างนี้ ไถไปอย่างนี้ ไถไปอย่างนี้ เล่นยากอ่ะ แต่มันก็สนุก ปึ๊บ โน้มตัวไป มันก็เสียวๆหน่อยแต่มันก็สนุกดีสไลด์ไปให้สุด สไลด์ไปให้สุดแรกๆก็ไปขาคู่อย่างนี้ก็ได้นะ ยกขาหนึ่งดัน ก็สนุกดีถ้าใครชอบคลิปรีวิวสินค้านะคะแบบนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายอ๋อแต่ถ้าใครอยากได้สินค้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วไปลองซื้อมาสไลด์เล่นดูกันนะสนุกดี โอเคบ๊ายบาย